ยอมรับว่าหลงยอมรับว่าผมคลั่งไคล้พูดว่ารักคุณไป แต่ใจไม่ได้หลอกคุยความรักความรักผมหลงอยู่ในคุณแล้วแต่คุณจะการุณ เลยนะ ก็เพราะว่าชอบหลงไหลในตัวคุณถ้าได้รักกันคงเป็นบุญและสวยและมีเสน่ห์เกินจินตนาการก็เลยมาพังมาเพ้อในเพลงอยากให้รู้ว่าคิดเองที่เขียนเพลงนี้ให้เธอก็เพราะว่าหลงรักเต็มเต็มยอมรับว่าหลงยอมรับว่าผมคลั่งไคล้พูดว่ารักคุณไป แต่ใจไม่ได้หลอกคุย ความรักความรักผมหลงอยู่ที่คุณแล้วแต่คุณจะการุณ เลยนะ ยอมรับว่าหลงยอมรับว่าผมคลั่งไคล้ พูดว่ารักคุณไป แต่ใจไม่ได้หลอกคุย ความรักความรักผมหลงอยู่ที่คุณแล้วแต่คุณจะการุณ เลยนะ